ใหญ่อยู่เด้อครับ น่าจะสองโลแล้วครับ บอยคนหากิน Channel นะครับ วันนี้อันปาล์มยิงปลา หนองหลวงนะครับ อากาศก็ ร้อน ฝนก็จะตกนะครับ แดดก็บ่มี แดดกำลังออกนะครับ ช่วงแรงๆนี่นะครับ น่าจะประมาณ สี่โมงป่ายแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ก็นี่นะครับ <laughs> รูปรูปนะครับโอ้โหมีป่าก็วันนี้ นี่ครับ ยิง ไปแปลงก้างไปปิ้นนะครับ ไม่ได้ยิง ต้องรอสักติดนะครับ นั้นก็หมูก้านหมูตอดแหนะครับเอา มากันทั้งหมู่บ้านยกขโยงมาน้ำพุนว่าถึงมาหันป่าแล้วครับสักอันติดหน้าเอาแปลงละไว้ฮะเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปยิงมันครับเดี๋ยวไม่พอเขาจะได้แต้มก่อน นะครับ มองไปต้นไม้นี่สูงขนาดนะครับ เอ๊เหมือนหันปลานะครับแม่นแม่นหัวนะไม่ลองพอก่อน อืมรอยลึกอยู่ตรงนั้นตัวนะครับ แม่นป่าหรือว่าบ่แม่นหมูนะครับ ยิงสุ่มพอดีครับ ยิงยากนี่นะ โอ้ย ดีกว่า ดูเนาะ เอ้าตายคาที่เลยนะครับ โอ้โห ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ รอยลึกอยู่นะครับ ได้ไหมได้ไหมน่าจะได้น่าจะโดนนะครับ นักนักไปนี่ โอ้โดนอยู่นะครับ นะครับ โอ้ นะครับ ลอยมาละ โอ้ใหญ่อยู่นะครับ เมื่อกี้ลอยลึกมากนึกว่าเป็นใจปลานะครับ ลองสุ่มยิงไปนะ ยังไงเดียว นี่เหรอ หนักอยู่นะครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับ โอ้โห น่าจะสองนะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาก ทีเดียวได้เลย โอเคโอเค มัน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  นะครับ โอ้โห น่าจะสองโลนั่นแหละครับทำสองโลก็โลครึ่งเนี่ย โลแปดอะจะบึดไม่จังพอนะครับ ใหญ่อยู่เด้อครับ น่าจะสองโลแล้วครับ บึดไปจังพอเด้อ มันตา แห ตอนแรกได้ตัวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพอดีเห็น ป่ายำหัวหอกน้องปุ่นไส้ใหญ่อยู่ครับประมาณ สามสี่ โลนะครับ เลยรอมัน รอสักกำนะครับ ถ้ามันไม่ยอมโผล่ไม่ยอมลอยมาหันตัวเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ รอตัวที่สองนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับใหญ่กว่าตัวตะกี้ครับ แต่มันไม่ยอมลอยครับมาหูไปไหนแล้วมาหูนะครับ แต้มเดียวพอแล้วครับวันนี้กลับบ้านละ อัน เมียปะดาแล้วครับไม่ย้ายปะเซลแล้วครับ <laughs> พอครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ